วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกับคุณยายนะคะอายุ 82 ปี แต่ว่าไม่ย่อท้อกับชีวิตเลยละค่ะ ไม่ยอมเป็นภาระกับลูกหลานนะคะ ก็คือเข็นรถเข็นไปขายของที่หมู่บ้านเพื่อหาเลี้ยงตัวเอง ซึ่งสามารถทำรายได้ได้วันละ 300-400 บาทเลยทีเดียวค่ะ ภาพของหญิงวัย 82 ปีนะคะ ชาวดอนพรหมสอนตำบลลำคอหง อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา ที่เข็นรถเข็นกลางเก่ากลางใหม่ภายในเนี่ยบรรจุขนม และก็ยังมีของใช้เบ็ดเตล็ดหลากหลายชนิด ตระเวนขายให้กับชาวบ้านนะคะ จนเป็นภาพที่คุ้นชิน ซึ่งพอมีใครพบเห็นเนี่ยก็จะช่วยกันอุดหนุนและก็ซื้อของกับคุณยายคนนี้ทุกวัน คุณยายมีชื่อค่ะว่านางบวยมุ่งยุทธกลางอายุ 82 ปีแล้ว ได้เล่าว่าเคยมีอาชีพค้าขายมานานหลายปี แต่เดิมเคยเปิดร้านขายของที่บ้าน แต่เมื่อสามีเสียชีวิต จึงตัดสินใจนำของมาใส่รถเข็นตระเวนขายตามหมู่บ้าน เพราะว่าไม่อยากอยู่บ้านเฉยๆ ถึงแม้ว่าลูกๆของคุณยายจะเคยห้ามนะคะ ไม่ให้ออกไปขายของ แต่เพราะว่ายังมีใจรักในอาชีพการขายของ คุณยายจึงไม่ยอมหยุดนอกจากนั้นยังได้มีโอกาสออกไปพบปะกับเพื่อนบ้าน ได้ทำงานหาเงินด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องเป็นภาระให้กับลูกหลาน โดยจะมีรายได้จากการขายของเฉลี่ยวันละ 300 ถึง 400 บาท ซึ่งพอใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และก็ยังมีเหลือเก็บไว้ใช้ในช่วงบั้นปลายอีกด้วย ไปฟังเสียงคุณยายกันค่ะ
ตอนนี้ยายอายุเท่าไหร่นะ
82
ยายเดินไหวไหมครับเนี่ย
ไหว เดินมาได้จะไหวไม่ไหว
วันหนึ่งกี่กิโลเดินมา
จะกิโลเดินทั่วบ้านนี่แหละ
อายุมากทำไมยายไม่อยู่บ้านหรือว่า
ก็อยู่ไม่ได้ ใจสิขาดอยากไปเคยขายได้เงินแล้วก็อยากไป
ซึ่งทางรายการของเรานะคะก็ต้องขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณยายด้วยค่ะ เพราะว่าคุณยายถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่จะส่งพลังใจให้กับผู้ที่ท้อแท้นะคะ หรือว่าเจอปัญหากับชีวิตนั่นเองค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ คุณยายถึงแม้ว่าอายุจะเยอะแล้วเนี่ยแต่ว่าใจเนี่ยก็ยังมีความแบบว่ามุ่งมั่นเด็ดเดี่ยวแล้วก็ไม่ยอมเป็นภาระกับลูกหลานเลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะบอกเลยนะว่าถ้าคุณยายหยุดทำเนี่ย
น่ารักมาก
ค่ะ
คุณยายจะทรุดเร็วเพราะว่าทำมาโดยตลอด
ๆอืม ค่ะ
แล้วก็ทำให้คุณยายร่างกายแข็งแรงแบบนี้
ค่ะ